การป้องกันโรคกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อน สุดยอดแห่งความทรมาน ที่แม้ว่าจะเป็นโรคที่ไม่รุนแรงและไม่มีอันตรายถึงชีวิต แต่ก็เป็นโรคเรื้อรังที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตมากทีเดียว เกิดจากภาวะน้ำย่อยในกระเพาะอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรด ไหลย้อนกลับขึ้นไปสร้างความระคายเคืองในหลอดอาหารและลำคอ มีน้ำรสเปรี้ยว หรือรสขมไหลย้อนขึ้นมาทางปาก ทำให้เกิดอาการระคายบริเวณลำคอและแสบอก หรือจุกเสียดบริเวณใต้ลิ้นปี่ และมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อร่วมด้วย มักพบในผู้ที่มีอาการอาหารไม่ย่อย การป้องกันโรคกรดไหลย้อน การรักษาโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความเคยชินในการใช้ชีวิต ที่ทำให้เกิดโรค สามารถช่วยป้องกันการเกิดกำเริบของโรคกรดไหลย้อน โดยควรพยายามหลีกเลี่ยงสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยง รวมถึงอาหารที่ทำให้อาการกำเริบ ด้วยการ หนึ่ง สังเกตว่าอาหารชนิดใดทำให้อาการกำเริบ แล้วหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านั้น รวมถึงสังเกตปริมาณที่ทานเข้าไปด้วย สอง ไม่ควรทานอาหารและดื่มน้ำมากๆระหว่างทานอาหาร สาม ทานอาหารช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด หลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มเสี่ยง สี่ หลีกเลี่ยงอาหารที่ปรุงด้วยการทอด อาหารมัน อาหารย่อยยาก อาหารที่มีรสจัด ช็อกโกแลต ถั่ว ลูกอม เปปเปอร์มินต์ เนย ไข่ นม กาแฟ ชา น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ ห้า ทิ้งช่วงเวลาทานอาหาร จากเวลาเข้านอนอย่างน้อย สามชั่วโมง หก ห้ามเครียด หรือพยายามลดความเครียดลง ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจ็ด งดสูบบุหรี่ แปด หลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้าที่คับแน่น โดยเฉพาะบริเวณรอบเอว เก้า ถ้ามีน้ำหนักเกิน ควรพยายามลดน้ำหนัก สิบ เวลานอนควรหนุนหัวเตียงให้สูงขึ้นจากพื้นราบ ประมาณ หกถึงสิบ นิ้ว ทั้งนี้ควรทานยาตามแพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่ลดขนาดยาหรือหยุดยาเอง และมาพบแพทย์ตามนัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับขนาดยา ที่สำคัญหากมีอาการของโรคกรดไหลย้อน อย่าซื้อยามาทานเองนะคะ เนื่องจากยาบางชนิดทำให้กระเพาะอาหารมีการหลั่งกรดเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระความรู้จากช่อง iHealthy Report ในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ